สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ อยู่หลังบ้านพี่หนูนานะครับ กับบรรยากาศเย็นๆสบายแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้เด็กๆก็ได้รับการปล่อยตัวไปช่วงหนึ่งนะครับ หลังจากที่ซ่อนพาไปออกกำลังกายมานะครับโนอาก็ไปวิ่งมานะเมื่อกี้ขนุนก็ไปวิ่งนะครับ ตอนนี้พากันมานอนกองกันอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับ ขนุนก็หมดแรงนะฮะรู้สึกจะอ้วนนะช่วงนี้นะ อ้วนจนไม่อยากวิ่งนะ <laughs> เพื่อนจะฉลาดนะเวลาเห็นซ่อนใช้จักรยานไฟฟ้าปุ๊บจะเห่าดักเลยนะครับ บอกว่าจะไปด้วยนะฮะต้องได้อุ้มขึ้นหลังรถไปนะครับ
ติดแล้วแต่แม่เพิ่นบ่ขึ้นนำนะ
<laughs>
แม่เพิ่นครับบ่ขึ้นนำนะ
อ๋อ ถ้าแม่ขับนะไม่ขึ้นด้วยนะ แต่ว่าซ่อนนะขับนะจะอุ้มขึ้นได้นะ จะยอมขึ้นพูดง่ายไม่กระโดดด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรานะครับ มาดูเด็กๆกันนะฮะไม่รู้ว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันนะ เดี๋ยวมาส่องดูกันนะแอลได้ยินแต่เสียงนะฮะได้ยินแต่เสียงแอลแอลแอลได้ยินเสียงแล้วนะได้ยินเสียงแล้ว เดี๋ยวพาพี่ๆมาส่องดูแอลแอลจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋อืมอืมอืมเด็กๆนะฮะพากันเล่นกันอยู่พากันเล่นกันอยู่นะฮะพากันเล่นกันแอลกำลังโตนะครับกำลังโตพี่ๆหัดนะเด็กๆอะไรไม่เปิดนะเพราะว่ากลัวออกนะครับสุนัขเยอะครับกำลังเลยกำลังอ้วนออกมาละ จะเอ ดูเด็ก ก็เย็นไปนะ ก็อากาศถ่ายเทให้กับน้องอยู่ มองมองมองใหญ่เลย มองใหญ่เลย พยายาม เล่นนะเล่นนะเอามือเอาคอมาถูมือนะฮะ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว อยากเล่นเล่น ดูครับเล่น พยายามถูครับ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อ่ะก็มาส่องดูน้องๆนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ